สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่จะมาตอบคำถาม FC ท่านหนึ่ง ที่ถามเข้ามาว่าใครเป็นคนตั้งชื่อลูกทั้งสองคนเนาะ พี่เอมม่ากับน้องอัญญาดาเนี่ยค่ะแม่คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟังละกันค่ะว่าที่มาที่ไปของชื่อพี่เอมม่ากับอัญญาดาเนี่ยใครเป็นคนตั้งให้แล้วมีที่มาที่ไปยังไงเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวแม่ขอเกริ่นที่มาที่ไปของชื่อพี่เอมม่าก่อนละกันพี่เอมม่าเนี่ยเดิมที แม่จะให้ชื่อชาลิสาชื่อเดียวอะค่ะ เด็กหญิงชาลิสา แต่ว่าชาลิสาเนี่ยพ่อมัดก็ยังไม่ถูกใจเออตอนตอนนั้นพ่อมัดก็ยังไม่ไม่ถูกใจ ชื่อชาลิสาแล้วแม่ก็เลยโอเคถ้าหาชื่อไม่ได้ก็จะเอาชาลิสานี่แหละแต่ว่า ก็จะพยายามหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะที่ชื่อไหนที่มันถูกถูกใจ แล้วก็พ่อมัดก็ชอบแม่ก็ชอบอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากนั้นก็มีอยู่คืนนึงแม่ฝันว่า ใครก็ไม่รู้ค่ะมาบอกแม่ว่า เอมม่าชื่อเอมม่าสิเอมม่า แม่ก็เลยว่าเอ้ยเอมม่าก็น่ารักดีนะเออฉันรู้สึกว่าฉันมีความผูกพันกับชื่อนี้เออแม่เหมือนกับว่าตอนนั้นในใจนะในความฝันรู้สึกว่าตัวเองมีมีความผูกพันกับชื่อเอมม่าเนี่ยค่ะ ทีนี้ พอวันรุ่งขึ้นมาแม่ก็เลยเขียนในกระดาษนะคะ เขียนในกระดาษ เป็นตัวอังกฤษนะคะ เขียนให้พ่อมัดดูว่าเนี่ยเอมม่าเนี่ยชื่อเนี้ยเธอโอเคไหมพ่อมัดก็เลยบอกว่า เออ โอเคเลยพ่อมัดบอกโอเคเลยฉันชอบชื่อนี้ฉันชอบชื่อนี้ชื่อเหมือนกับ ยายทวดของฉันเลยยายทวดของพ่อมัดชื่อเอมม่าค่ะแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมชื่อนี้มันวนเข้ามาในในความฝันของแม่นะแม่ก็ไม่เคยเห็นแกหรอกแต่แกเสียไปนานแล้วค่ะ ก็ชอบชื่อนี้ก็เลยได้ชื่อ นี้มาเป็นพี่เอมม่าเนี่ยค่ะมาตั้งให้พี่เอมม่าเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ที่มาที่ไปของชื่อพี่เอมม่าค่ะ พอมาเจ้าอัญญาเจ้าอัญญาดาเนี่ย ตอนแรกแม่จะให้อัญญาชื่อไลลาพ่อมัดก็ชอบชื่อไลลาแม่ก็ชอบชื่อไลลา แต่ ตอนนั้นท้องประมาณใกล้คลอดแล้วแหละค่ะ อยู่ๆแม่ก็ฝันอีกฝันว่า ใครก็ไม่รู้อีกแล้วค่ะมาบอกว่าคือไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาหรอกแต่มันมีในฝันก็คือมีแค่เสียงมาอย่างเงี้ยบอกว่า อัญญาดาทำไมไม่ให้ชื่ออัญญาดาอัญญาดาสิอัญญาที่มาจาก คำว่าอัญมณีความหมายของอัญญามันมาจากคำว่าอัญมณี ดาเนี่ยก็คือผู้หญิงผู้หญิงที่เปรียบเสมือนอัญมณีคือเขาเหมือนเสียงเขาแบบนี้แล้วเสียงเขาแบบ หนักแน่นมากๆเออแม่จำได้ว่าเสียงในฝันคือหนักแน่นมากๆแล้วตอนตื่นเช้ามาปุ๊บแม่ไปไปเสิร์ชข้อมูลใน Google นะคะคำว่าอัญญาดาแปลว่าอะไร ไม่มีไม่มีหาคำตอบหาความหมายไม่ได้ค่ะแต่ในฝันน่ะ เขาบอกว่าชื่อชื่ออัญญาเนี่ยความหมายก็คืออัญญาที่มาจากคำว่าอัญมณีดาเนี่ยแปลว่าผู้หญิง ความหมายรวมๆก็คือผู้หญิงที่เปรียบเสมือนอัญมณีคือของมีค่าอะไรประมาณนั้นค่ะคือในฝันมันดูยิ่งใหญ่อลังการมากชื่อนี้ <laughs> แต่ในความจริงแม่มาเสิร์ชหาความหมายหาไม่เจอค่ะไม่มีความหมาย แม่ก็เลยชอบชื่อนี้แล้วแม่ก็เลยเขียน เอาไปให้พ่อมาเธอชอบชื่อนี้ไหมอัญญาดาเนี่ยพ่อบอกเออชื่อชื่อชอบฉันชอบฉันชอบแม่ก็เลยรู้สึกว่าชื่ออัญญาอัญญาดาเป็นชื่อที่สวยมากสำหรับแม่ แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยอัญญาฝรั่งก็มีชื่ออัญญาแต่อัญญาดาเนี่ย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ มีอาจจะมีหนึ่งเดียวในโลกก็ได้แม่ไม่รู้เนาะแต่แต่ว่า แม่ชอบชื่ออัญญา อัญญาดาเนี่ยค่ะก็เลยให้น้องอัญญาดาเปลี่ยนจากไลลาเนี่ยเป็นอัญญาดาเป็นชื่อเดียว แล้วก็ไม่มีชื่อฝรั่งเลยค่ะน้องอัญญาดาจะมีแค่ชื่อเดียวนั่นแหละค่ะก็เนี่ยค่ะที่มาที่ไปของ ชื่อลูกทั้งสองคนพี่เอมม่าแล้วก็น้องอัญญาดา ก็วันนี้แม่แอก็มามาตอบคำถาม ท่านหนึ่งที่สงสัยมาว่าชื่ออัญญาดาแล้วก็พี่เอมม่าเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ